ค่ะทุกคนตอนนี้พบกับช่อง About me และพบกับมื้อเที่ยงของเรากันค่ะส้มตำโจ๊ะโจ๊ะ
แบบนี้ ซึ่งอาจจะอาจได้แค่เสาร์อาทิตย์นะคะ เพราะว่าเปิดเทอมแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นมะม่วงและเกลือ
คืออ่านนี่คือปูอัด
และน้ำจิ้มของมะม่วง
เอ้ยระวังหลุดด้วย วัน
วันนี้คนอาจจะงงว่าทำไมเรามาถ่ายตั้งแต่ตอนนี้เลย และคอนเทนต์ก็คืองานวันเกิดเพื่อน
ใช่ค่ะ เป็นงานวันเกิดของฉันนี่แหละค่ะ
แต่อันนี้เขาเกิด สี่ มิถุนายนนะคะ จะมาจัดวันที่ หนึ่ง มิถุนาค่ะ
เพราะว่าเพื่อความสะดวกแล้วอีกอย่างหนึ่งอาจจะติดขัดข้องอะไรบางอย่างที่เป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกผู้ใหญ่ค่ะ ก็เลยจะต้อง
พวก เรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนตัว
ใช่ค่ะ ก็เลยจะต้องเปลี่ยนมาเป็นวันนี้นะคะ
อันที่จริงก็คือเปลี่ยนสถานที่มาหลายที่มาแต่เป็นสถานที่นี้เพราะว่ามีแอร์
ที่มีแอร์ค่ะ นี่ค่ะทุกคน อ่ะ มา เอ เอส เอ็ม อาร์ กัน ดูดิปูอาร์ต
อืม อืม อาจจะนานหน่อยนะ
อืม
อืมเราก็อาจจะโพสต์ถ้าเคยกินข้าวก่อนเพราะว่าเป็นมือใหม่อาจจะยังไม่ถึงสิบห้านาที แล้วคลิปนี้อาจจะไม่ถึงสิบห้านาทีเพราะเราจะตัดแล้วเราจะไปดูหนังกันนะคะแล้วแค่มาแบบทักทายทุกคนก่อนคลิปนี้จะมีหลาย อี พี นิดนึงนะวันนี้จะมีหลาย อี พี นะคะ
ใช่ค่ะ
จะเป็น คอนเทนต์เดียวกัน
อันนี้อาจจะ ถ้าเป็นคอนเทนต์แบบกินข้าวแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ ก็น่าจะมีอยู่สอง อี พี นะคะ อาจจะนะคะ
อืมส้มตำก็กินเยอะ อืมแค่นี้ก็เผ็ดแล้ว
อู้จริงด้วยสิเป็นส้มตำผู้ใหญ่
แค่นี้ก็คือเผ็ดแล้วค่ะ
มาดูพวกมือโปรกิน พวกมือโปรก็จะเป็นพวกผู้ใหญ่นะคะ ที่เขากินส้มตำ ส้มตำอยู่ค่ะ
อืมเผ็ด
อืม
ไม่เผ็ดค่ะมันแสบลิ้น
แค่นี้ก็เผ็ดร้อนแล้วนะคะ
เผ็ด
สู้ๆเพื่อน
โอเค
เรื่องนี้สอนให้ดูว่าเวลาจะกินส้มตำให้ดูว่าตัวเองจะกินได้หรือเปล่าคะ เพราะอาจจะเสี่ยง
แต่พี่อิ่งแต่อุ่นอิงคนแต่เขาคนได้นะ
ใช่
คนได้ แต่ไม่คือไม่มีอะไรกิน <laughs> ลิ้นแดงอ่ะ
นี่ก็คือเป็นคน นี่ก็กินเผ็ดได้นะคะ นี่ก็กินเผ็ดได้ แต่ว่าจะกิน
กินเผ็ดได้เท่าๆกันแต่คนนี้เยอะกว่า
ใช่ จะเก่งกว่า เพราะว่าชอบกินส้มตำผู้ใหญ่ จนต้องหาน้ำมาเป็นแกลลอนมาดื่มดับความร้อน
อันที่จริงมันต้องเป็นเดอะแก๊งเลยแต่ว่าธัญญายังไม่มานะคะ
ชันย่าแล้วยัง
ส่วนยาดาไปเรียนร้องเพลงค่ะ เออเหลือแค่เราสองคนอีกแล้ว
เย้
อืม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  เดี๋ยวชัญญาก็คงจะมาตอนบ่ายๆเพราะเรานะคะตอนบ่าย แต่มาถ่ายก่อนเวลาเพราะว่าอยากถ่ายไม่ไหว
ถามว่าไหว
กูอา เปลี่ยนอาหารบ้าง
เอ เอส เอ็ม อาร์
ก็ไม่ เอ เอ เอ็ม อาร์ เท่าไหร่นะ
เวลาเรา เอ เอส เอ็ม อาร์ ก็ก็จะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะคะขอโทษทีพอดีว่าช่วงนี้ก็ค่อนข้างมีจะมีเสียงหะหน่อยเวลาจะ เอ <laughs> เวลาจะ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะคะ จะมีอยู่สองแบบก็คือเน้นเสียงกับเน้นเน้นทำให้ผู้ชมหิวค่ะ
อืม
พูดจริงค่ะ
ต้องเอาข้าวกับไข่เข้าไปก่อน อืม ยังไม่เสร็จ
อืม
อืม อืม อืม มีพี่ๆเขาเริ่มมาซื้อของแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มปิดแล้วนะคะ
อาจจะ
โอเค
อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะ
ไม่แล้วเราจะปิดคลิปแล้วเพราะเราจะไปดูหนังแล้ว
ใช่ค่ะ
โอเค
วิจริงด้วยอย่าเพิ่งปิดคลิปก่อน เมนูเด็ด มะม่วง แดง อาจจะมองไม่เห็นนะคะนี่ค่ะมะม่วง นะ แล้วก็ มะม่วงนี้ ก็จะมาจุ่มพริกเกลือที่ได้ผสมมาแบบสดๆร้อนๆ รสชาติมันจะเป็นยังไง
อืมกรอบ
ไปดูกันกับการจิ้มพริกเกลือเห็นป่ะมันจิ้มพริกเกลืออยู่
ไม่เหมือนไม่กินนะไม่จิ้ม โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบายบาย
เจอกันใหม่ เจอกันใหม่
ไม่ใช่วันนี้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
แล้วก็
รอติดตามนะแต่เราขอไปดูหนังก่อน
บ๊ายบาย